เด้อมาเต้นรำวงเด้อยายป้อมจะไปเรียกผัวเด้อ แต่ป้อมรจนาจะไปหาเรียกคู่เด้อค่ะ เออ รจนาจะไปเรียกคู่ อันนี้อันฮ้านเต้นรำวงเด้อนี่เด้อพี่น้อง รักเพียงเหรอ อันรจนาจะมาหาคู่เด้อค่ะ
ไม่มีคนเอา
รจนาจะมาหาคู่นะคะ มีคนสนใจบ่รจนานะ มาหาคู่นะ หาเฒ่าเงาะไอ้เนี่ย
หนีเมียบ้านก่อนเด้อ บ่ได้ขายข่อย
เอาเราอีหลีเนี่ย
เก็บพยาสัก
ไปอีหลีเนี่ย
เก็บพยาสักไว้เป็น
เจ้าไทยเบิ่งออกยูทูบพุ่นนี่นี่
ว่าซั่นบ่
วันนี้ก็ไหว้พระไหว้เจ้ามา
มาเบิ่งให้ดิ โอ้ย ตัวพี่น้อง มื้อนี้ได้ออกมาข้างนอกพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดรถไฟ เอ้ย เขาได้รถไฟพอดี เจ้าบ่เห็นรถไฟพุ้นนะ เอ้ย ต้นไม้พยุงนะคะ ป้าดตัวพี่น้อง ไปไหว้โป๊ปีโป๊ปีพี่น้อง มื้อนี้มื้อวันไหว้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เราว่าอัน เจ้าเบิ่งงามๆนะ เจ้าจะย่างไวแล้วเขาสิวิน เต้นหลี ว่าอย่าว่ายายอีเลยแม่ล่ะ ยายบัวเงินห้วย รจนามาเรียกคู่แล้วบ่มีจักคนบัดนี้ ป้าดโถ มื้อนี้เขาเจ้าไหว้ใหญ่เลยพี่น้อง โรงงานไหว้ใหญ่เลย พี่ยายาย สาธุ ขอถ่ายหน่อยเด้อค่ะ ยายเฮียนพี่น่ะ ไก่น่ะ พี่อ่ะ ไก่กับหมูกับอันนี้พี่เบีย เออ บอกเขาดอกไม้อย่าถิ่มเด้อ บอกเขา โอ้ย งาม ป้าดโถ พี่น้อง ของไหว้ อันนี้สงสัยเป็นหัวหมู อันนี้สงสัยเป็นหัวหมู อันนี้หมากใดอ่ะ ป้าดโถ พี่น้อง ยายเฮียน พี่น่ะมาถ่ายเอาปลาพี่น่ะ โอ้ อันยังก็สะสั้น พุ่นน่ะ สามอย่างเห็นไหม ใช่ไหม ไก่เห็นไหม
ขอถ่ายบ่เป็นเด้อ
<laughs> พ่อใหญ่ศักดิ์ระวังเฮาเฮ็ดเล่นเด้ บัดนี้เฮาว่าออกยูทูบเราหลบเลย <laughs> เอาออกยูทูบเราหลบเลย อันมื้อนี้มื้อไหว้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อไหว้ขอให้โชคดีโชคดี มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี ผู้ใดผ่านมาพ้อคนนี้ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆ เป็นเศรษฐีร่ำรวยค่ะ โอ้ ประเทศใหญ่ตัวนี้จ้า ขอถ่ายเด้อค่ะเด้อค่ะ สาธุ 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 โอ้ย สวัสดีเพิ่น สวัสดี ป๊าด ดอกไม้อย่าถิ่มเด้อ ผู้ใดเป็นคนเฝ้าบอกเราแน่ อย่าถิ่มดอกไม้ โอ้ ปะโถ มันสิจุดประทัดจ้ะยาย ยายมีเอาประทัด ยายมีเอาประทัด เนี่ยประทัดจะเห็นบ่นี่ เนี่ยถ่ายประทัดนี่นี่ อย่าไปถ่ายเขา อย่าไปถ่ายเขา มันสิผิดกฎ อย่ามาถ่าย
มันสิผิดกฎ
เนี่ยประทัดเนี่ย
ถ่ายกดพูด
บอกเขาอย่าถิ่มได้ดอกไม้เด้อ
ย่างไปถ่ายเอาพระเจ้าเนี่ยนะ เอา
บ่ เอาย่ามเราเดี๋ยวมึงเฮาดิหั่นนะ <laughs> เอ้ย ต้นโพธิ์ต้นไฮพี่น้อง ต้นโพธิ์ต้นไฮงามงาม เราว่ามันคือมาถ่ายรูปเดี๋ยวว่าจะ เพี่นน่ะยาย เอาวันนี้นะพี่น่ะ ชึ่งชังชึ่งชัง อ้าว ดอกโพธิ์โพธิ์ดอกโพธิ์ ผู้น่ะยาย ผู้น่ะไปเรียกเอาเฒ่าเงาะเด้อ สิมาเรียกเฒ่าเงาะเด้อบัดนี้ อู้น่ะเฒ่าเงาะ อย่าไปถ่ายเขา มันสิผิดยาย ไป นี่ บอกเขาเอาไว้ก่อนเด้อนี่ ดอกไม้ผู้ใดเป็นคนเฝ้า ผู้ใดเป็นคนเฝ้าบอกเรา
กะละมังแบบว่า
เพิ่นให้คนอาบน้ำให้ เอากินแล้วก็อาบน้ำ รจนามาหาคู่เด้อมื้อนี้ อ้าโทษบัดรจนามาหาเงาะเด้อบัดนะ หาเฒ่าเงาะ เจ้าย่ามันเห็นหน้าเขานะ ถ่ายแต่อันชุดเขาซื่อนะ เจ้าย่ามันเห็นหน้าคนเด้อยาย
โอเค โอเค โอเค
อันถ่ายประมาณเห็นคอเขาลงไป ยายมันเห็นหน้าคน โอ้ย มา พอแล้ว พอแล้ว รวยแล้ว มา <laughs> เดี๋ยวสิบ่ทันเฒ่าเงาะ เจ้าก็ถือไปจั่งซั้นเรื่อยๆ จั่งซั้นล่ะ เออ ถ่ายเอาข่อยแหน่ ถ่ายเอาข่อยแหน่ ข่อยย่างเอาก่อนเจ้า ป้าโทร รจนามาหาคู่เด้อมื้อนี้เด้อ รจนามาหาคู่ รจนามาหาเฒ่าเงาะ หามามีจักคนเลย เออ มา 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 โอ้ ก็หลายแต่คนแหม มันยังระบาดนี่ มันยังระบาดนี่ โอ้ โอ้ บ่มีหม่องออกระบาดนี่ <laughs> ออกบ่ได้ระบาดนี่ ปากก็บ่ โอ้ย รจนามาเรียกคู่บ่ได้จักคู่เลยแหม เออ แต่ว่าอย่ามันเห็นหน้าเขาชัดอะนะ เออ เขาเจ้าไปกินข้าวกันแล้ววันนี้
เอาเคียงค่ะ
ไม่ย่างไว้นะ เขาเจ้านำคนแตกสดๆ อยู่นี่ เจ้าถ่ายเอาถ่ายผู้สาวเด้ โอ้ย บ่เห็นไร บ่เห็นฮอดอัน เอามา ก็จะไปไหว้บัดนี้
คนไทยกับไทย
ถ่ายบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ฮะ
เขาไหว้อะไรเขา
เขาไหว้อะไร ไม่รู้ใครเป็นคนเก็บ จะบอกเขาว่าดอกไม้อย่าทิ้งนะ จะเอามาถ่ายรูปนะ ดอกไม้นะ มาเด้อพี่น้อง โอ้ย ลงแล้ว ลงแล้ว ลงคลิปแล้ว
เด้อ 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 อันเด้อ อันเด้อ อันเด้อ
วันนี้เปลี่ยนเจ้าวันนี้
เอา เอา สิมาเอาไว้จังไหน
เอาเร็วๆ ไปอันเด้อ ข่อยในเร็ว เจ้าเฮ็ดคือข่อยอันละ เอา ผู้ใดสิคือว่ากัน อันเด้อ ไอ้ข้างนี้ โอ้ คือว่าข่อยจ้ะละ ข้างหน้าเนี่ย เด้อ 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 โอ้ เจ้าคือว่าข่อย เจ้าคือว่าข่อย โอเค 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 อะไรล่ะ เขาก็เฮ็ดอยู่คือ คือ อันเด้อ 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 เอามันคือบ่คือ อันเด้อ อันเด้อ เด้อ อันเด้อ เด้อ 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 อันเด้อ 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 เด้อ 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 บ่คือ จักสิเฮ็ดจั่งใดก็บ่คือ เดี๋ยวแล้วมันสิงามกว่ากัน แต่มันจะใส่ละอันกระบอกเพิ่นเนี่ย โอ้งามอยู่เด้อล่ะเนาะ อันนี้ฝีมือยายป้อมเด้ออันนี้ถ้าเบิ่งฝีมือข่อยเด้อบัดนี้ฝี
สู่ยายป้อมบ่ได้ดอกเจ้า
อันนี้ฝีมือยายป้อมนะมือข่อยเด้อนี่อันน้องนางฝีมือยายป้อมอันนี้ฝีมือข่อยเด้อนี่เด้อฝีมือนางเอกเด้อนี่เอ้ยของข่อยงามกว่าของเจ้าคักละยายเหียนเลย ยายเหียนจ้า เออของข่อยงามกว่างามกว่าขอบคุณเด้อยายลี่ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อทั้งใหญ่ทั้งยาวและทั้งขาวทั้งเท่ละพี่น้องทั้งใหญ่ทั้งยาวมันใหญ่นี่เด้อพี่น้องยาวนี่กายคืบพุ่นนะ อ้ายาวยาวยาว ใหญ่ยาวพี่น้องโอ้ไปสวนมามือดำมือแหล่พี่น้อง ใหญ่มันยาวอีหลีค่ะ
อย่าจับกูเด้ออย่าจับกูเด้อ
เขาบอกว่า
จับข่อย คันยายอีมากก็สิ
จ้าขอรัฐบาลไทยหน่อยจ้า ว้าไปแล้วไปแล้วขอรัฐบาลไทยเหลือแล้วเห็นเจ้าแล้วญาติแล้วยืนมาข่อยแล้วเห็นเจ้าแล้วญาติมาเงี้ยว่าแล้วขอรัฐบาลไทยเลยมาแดงตัวงามๆเนาะ กินบ่ได้มันกินบ่ได้ มันกินได้แล้วมันก็ไม่เกิดนะ โอ้ยจะมันน้อเกิดแต่อันกินบ่ได้ สลัดทำไมนางงามแต่นางจะมางามนะแก สวยแต่กินไม่ได้ สวยแต่กินไม่ได้แล้วทำไมเธอสวยอย่างนี้สวยจริงนะน้องสาว โอ้ตัวมาเริ่มเทิมเลยพี่น้อง ตัวมาเริ่มเทิมเลยค่ะ ตัวมาเริ่มเทิมเลยค่ะ ได้น้อยหน่อยพี่น้อง ตื่นแต่ตี 4 พุ้นได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องมื้อนี้ มื้อเขาดูเวลาเขาบานว่าจะเป็นจั่งใดค่ะ